พี่เอ็มขอความรู้สึกของเกี๊ยวร้านนี้หน่อยครับ
สถาน
วันนี้รู้สึกไงกับคนที่มาในงานวันนี้ครับ
ดีครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างพี่ขาว สวัสดีครับผมว่าช่างดาวนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่งานปลายฝนต้นหนาว ตอนนี้พี่ฤทธิ์กำลังเล่นอยู่จะ5 โมงละ บรรยากาศกำลังดีลมกันยังสบายเลยนะครับผมแสงกำลังสวยเลยนะครับผม ไปดูบรรยากาศในงานกันแล้ววันนี้เอากล้องฟิล์มมาด้วยตอนนี้ผมอยู่กับพี่ชายสุดที่รักพี่ไอซ์นะครับพี่ไอซ์เป็นมือคีย์บอร์ดวงเขียนไขและวานิชนะ บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างพี่อธิบายให้คุณผู้ชมหน่อยสิขาวแสงแดดขาว สาวก็เลยสาวหน้านี่น่ารักมากเลยนะครับผมอีกคนนึงครับพี่บอลเป็นมือกีตาร์บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างพี่
สุดยอด อึม
<laughs> ไม่น่าใช่บรรยากาศแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันแล้วดูชุดผมเป็นไง แสดงความเป็นอโยธยาไป คือแต่ละร้านที่มานี่คือพี่โจ้เขาคัดสรรอย่างดีก็มีอาหารหลายอย่างมากเลยครับที่นี่ก็จะมีตั้งแต่หม่าล่าน้ำปั่นหลายๆอย่างปลาหมึกปิ้งแล้วก็เครื่องดื่มส่วนของขายในงานก็จะเป็นพวกโปสเตอร์เป็นไอเนี้ยอะไรไม่รู้ของชนเผ่าอ่ะก็มีเสื้อผ้ารถโชว์สวยมาก ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มตกดีสวยมากแดดสวยมากอ๋อพี่บูแล้วอันนี้พี่บูนะครับวันนี้บรรยากาศ
ร้อนมาก
ร้อนอ่ะแล้วคนมารู้สึกเป็นไง
ถามคนมาสิถามอะไรเรา
<laughs> เขินกล้องพี่บูเขินกล้องโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันนะครับผมว่ามีใครบ้างตรงนี้เป็นหน้างานที่ลงทะเบียนรับ wristband ถ้าจาก wristband ก็จะเป็นของในงานนะครับผมก็จะเป็นเสื้อเป็นของที่ระลึกต่างๆ ยาอันไหนขายได้เยอะสุด อันไหนอันนี้เหรอ
สุขเสมอ
ฝีมือใคร
ฝีมือเลยค่ะ
<laughs> บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับหน้างานมีสาวๆน่ารักต้อนรับอยู่ปีหน้าก็จะเจอเขานะครับต้อนรับอยู่หน้างานไปเดี๋ยวไปดูข้างในงานกันเลยดีกว่าตอนนี้พี่ป๊อตเล่นเสียงวานอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่ากล้องจะได้ยินหรือเปล่า คือตอนนี้ประมาณเกือบทุ่มแล้วนะครับผมคิดไว้ว่าผมจะมาสัมภาษณ์คนในงานนะครับความรู้สึกคนในงานแต่ก็นั่งกินอะไรกันจนมืดแล้วปะเท่าที่ทำได้นะครับผมเดี๋ยวไปหาคนมาสัมภาษณ์กันว่าเขารู้สึกไงกับงานนี้แล้วก็อยากบอกอะไรคนในงานแล้วกันคนแรกเลยครับเพราะผมอยากสัมภาษณ์นะครับ
กูไม่สัมภาษณ์
แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
พี่โอ๊ตอิสยานะครับผมไปฟังเพลงได้เพลงของเขาพี่ผมชอบที่สุดเลยนะทะเลดาวเอาแค่ง่ายๆวันนี้รู้สึกไงกับคนที่มาในงานวันนี้ครับ
ดีครับคนที่มาดีครับ
ไปดูหลายๆคนกันนะครับผมไปดูคนในงานแล้วกันโหจะมืดแต่ผมไม่แน่ใจว่าแสงจะพอไหมสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ
โอ้ไม่เช้าเลยนะตอนนี้
ครับผมครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับผม
พี่นัทนะครับผมพี่นัทปีที่แล้วได้มาพี่
โอ้ยปีที่แล้วไม่ได้มาครับ
ปีแล้วมาปีนี้ปีแรกเนาะ
ปีแรกเลยครับ
รู้สึกไงกับปีนี้งานในปีนี้มั้งครับ
โคตรฟินครับพี่
ปีนี้อาหารอร่อยไหมพี่
สำคัญที่สุดคือเนื้อย่างนมครับนี่คือที่สุดของงานหน้านะครับ
อ่าฮะ
จานที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ50 บาทนะครับผมไม่ได้มาขายให้เขานะครับแต่อยากให้ทุกคนมาลองชิมครับ
ครับ งานในวันนี้ครับทีมงานเราเหนื่อยมากพี่อยากจะฝากอะไรถึงทีมงานเรามั่งครับ
ก็อยากให้แช่เบียร์เยอะๆนะครับ อยากให้ทีมงานทุกคนนะครับมีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปครับปีหน้าจัดอีกนะครับมั่นใจว่าผมมาปีหน้าแน่นอน
ครับ แน่นอนปีหน้ามาจะต้องเจอพี่นัทแน่นอนนะครับผม
แน่นอนครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ครับ ชื่อคมครับ
ชื่อคมนะครับผมคมพี่คม
คม ครับ
พี่คมปีที่แล้วได้มาไหม
มาครับมา
ปีแล้วมาเนาะเทียบปีที่แล้วกับปีนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่แตกต่างกันไหม
รู้สึกว่าเหมือนจะคนเยอะขึ้น
คนเยอะขึ้นเหรอครับแล้วก็บรรยากาศโอเคขึ้นนะครับถ้าปีหน้ามีอีกอยากมาไหมพี่
บรรยากาศ มาครับอยากมาครับสนุกครับ
มาแน่นอนเนาะ ปีหน้ามาเจอพี่คมนะครับผมอย่าลืมทักพี่คมด้วยทีมงานเราเหนื่อยมากในวันนี้อยากจะฝากอะไรถึงทีมงานเรามั่งครับ
<laughs> ขอบคุณครับที่สร้างผลงานดีๆขอบคุณครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับโอ้คนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่าสวัสดีครับใส่เสื้องานด้วยนะครับผมซึ่งกูเป็นสตาฟกูยังไม่มีเสื้อเลยนะครับผมพี่สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ขอบคุณครับ
ชื่อก้าวครับ
พี่ก้าวนะครับผมปีที่แล้วได้มาป่ะพี่
มาไหมครับ
ปีที่แล้วมาด้วยแฟนพันธุ์แท้แล้วปีนี้กับปีแล้วแตกต่างกันยังไงบ้างพี่
ปีนี้คนจะเยอะกว่าปีที่แล้ว
รู้สึกไงกับปีนี้บ้าง
ปีนี้ก็โอเคครับโดยรวมครับ
อยากจะฝากอะไรถึงทีมงานเรามั่งครับขออนุญาตถ่ายใกล้ๆ
ก็ขอบคุณทีมงานที่ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาครับ
ครับผม
ช่วยกัน
เนาะปีหน้ามานะพี่เนาะปีหน้ามาเจอพี่เขานะครับทักกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
Part หน้าผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปคุยกับสาวๆภายในงาน บอกเลยว่าน่ารักมาก แถมยังมีบรรยากาศการแสดงคอนเสิร์ตในงานมาฝากด้วยนะ ห้ามพลาด แล้วเจอกัน